ครับผมก็งานคอนเซปต์งานปีนี้ของเรานะครับผมก็จะเป็นนะครับ ten Years UltimateTroop นะครับ
ใช่ครับ
Maybe Our Last Day ก็คือไหนๆก็สังกัดเราเนี่ยเรียกได้ว่าครบรอบ สิบ ปีของสังกัดของเราพอดีปีนี้ แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นโอกาสสุดท้ายของเราที่เราจะได้จัดงานคอนเสิร์ตหรือว่าได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
เราอยากทำอะไรมันก็เลยเป็นที่มาของธีมของงาน
ใช่ครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแต่ละโชว์พี่มีนอยากทำอะไรพี่มีนก็โชว์พี่เต้นอยากทำอะไรพี่เต้นก็โชว์พี่น้ำอยากทำอะไรก็โชว์ครับผม
แล้วถ้าไม่อยากทำอะไร
ก็ไม่ต้องโชว์อ๋อก็โชว์ก็ต้องโชว์
ก็โชว์อยู่ดี ได้เพราะว่าเราก็ทำอะไรที่มันเรียกได้ว่า ซ้ำๆซ้ำๆมาหลายรอบแล้วอย่างมากก็คือเราเราก็จะร้องเพลงเล่นเกมกันทำอะไรส่วนใหญ่นะเราอยากเปิด
ใช่
ครับ
มิติใหม่ๆของพวกเรา
ใช่
ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เราไม่เคยทำอีก
รอบนี้มันก็ตั้งใจทำเป็นคอนเสิร์ตจริงด้วยแล้ว
ทำให้ทุกคนได้ดู ใช่
อืมอืม
ก็ มีโชว์ที่เราสามคนก็แยกกันซ้อมด้วยบางโชว์
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่งมาเห็นกันเมื่อวัน run through นี่เองอะไรเงี้ยก็หวังว่าแบบตื่นตาตื่นใจอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วรวมถึงแบบแขกรับเชิญที่แบบมาร่วมงานแบบรอบนี้ก็หลายคนมาก
อ่าใช่ครับเรียก
ใช่ครับ
ครับผม
ว่าเป็นไฮไลท์พิเศษของเราอีกอันหนึ่งแล้วได้เพราะว่าเราได้แขกรับเชิญนะเป็นแบบบ้านใกล้เรือนเคียงพี่ๆน้องๆเราที่เคยร่วมงานมาด้วยกันอะไรเงี้ยมา
ใช่ จอยกันเยอะมาก
มาจอยกันเยอะมากๆจริงๆครับอยากให้ไปดูกันในงานเลยว่าใครบ้าง
ใช่
ไอเดียการโชว์วันนี้คือมาจากเราส่วนใหญ่ค่ะ
ด้วยกันครับคือเออ
ด้วยกัน ร่วมร่วมกับพี่สนุกด้วยเนาะ
ใช่ช่วยกันคิด
บางบางทีเราอยากโชว์อะไรอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับสมมติผมอยากเต้นผมก็เสนอพี่นุ๊กเอ้ยโชว์นี้ผมอยากเต้นนะครับก็จะเต้นออกมาในคอนนี้ครับผม
อืม คือพี่มุกพี่นุกเขาจะมองเห็นเราจากอีกมุมมองหนึ่งนะเขาอยากรู้ว่าเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยสามารถเฮ้ยทำอะไรได้
ใช่ครับ
เหมาะกับอะไรไปทางไหนได้อะไรเงี้ยเขาก็จะจัดแจงให้พวกเราอะไรเงี้ยเออว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับเรานะเราก็เออเราลองทำดูก็ได้ครับ
ใช่ครับ
เน้นเน้นน่ารักน่ารักด้วยหรือเปล่า
น่ารักเหรอ ไม่ที่จริงก็มีทุกอย่างเลยเนาะเออ
ก็ก็มีนะรวมๆ
มีครบ
part น่ารักก็
ทุกโชว์เลยครับ
มีครบ
มี
ครับ
part ความสามารถก็มี part แบบจริงจัง
อันน่ะ
อ่าน่า
อันน่า
นี่ไงพูดเซ็กซี่ทีประหลอดแตกเลย
พูดไม่ได้คำนี้
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญจริงๆก็เปิดเกือบหมดแล้วเนาะ
ก็ที่จริงเปิดเกือบหมดแต่ก็ยังมีบางคนที่เรายังเก็บเป็นความลับอยู่ด้วยครับเรียกว่าที่เราประกาศไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำน้ำจิ้มหน่อยแล้วว่ายังมีไฮไลท์ของงานอีกที่ยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหน
เปิดกันหมดแล้ว Secret Special ครับผม
ครับ
มาก่อน ต้องไปรอลุ้นกันในงานครับว่าเป็นใคร
ซ้อมมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้โหแยกกันซ้อมมาประมาณสักสอง
สองเดือนได้
เดือนสองเดือนเดือนสองเดือนใช่ครับ
สองเดือนกว่าสองเดือนกว่า แล้วก็มารวมกันซ้อมอีกในช่วงหลังครับผมก็หลายหลายคิวกันอยู่เนาะ
ครับเพราะว่าเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันเนาะเราแล้วเราได้โจทย์ในแต่ละโชว์ของตัวเองแล้วได้กันไปเราก็รับผิดชอบในส่วน part ของตัวเองเพื่อที่จะ
ครับ
ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดครับแล้วมารวมกันก็ดูว่าเฮ้ยพอมันประกอบกันต้องเกาตรงไหนต้องปรับตรงไหนเรื่องเวลาเรื่องโชว์เรื่องอะไรให้มันเข้ากันด้วยอะไรเงี้ยครับ ในเรื่องธีมของงานด้วย
มีอะไรอุปสรรคอะไรไหม
อุปสรรคเหรอครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศ
อืม
นะฝุ่นมันเยอะอะผมว่า พี เอ็ม มันตอนนี้ออกจากบ้านมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าคันคอ
เออก็จริงจริง
หายใจไม่ค่อยออกแบบอย่างนี้ทุกวันใช่ครับก็
คนป่วยกันเยอะช่วงนี้
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยวันนี้ก็เริ่มระคายคอเหมือนกัน
ของของผมหนักๆเป็นเรื่องของเวลา
อืม
ช่วงนี้ผมแบบถ่ายละครเยอะอะไรเงี้ยฮะก็ คิวผมมาซ้อมเนี่ยก็คือแบบหลักเป็นคิวกลางคืนตลอดเลยซ้อมแบบทุ่มสองทุ่มถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นทุกคิวเลยครับเพราะไม่มีกลางวันให้ซ้อมเลย
ไม่ได้แพ้ไหน
ไม่ได้แพ้แต่กลางวันเทคิวให้ละคร
อัปเดตผลงานของเรา
ได้ เอ่อเอาผลผลงานเดี่ยวได้ใช่ไหม
ของไม่มีเลยของไม่มีเลย
ได้ครับของของมินก็เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้ดูหลายผลงานอยู่ครับมีละครทางช่องสามด้วยครับเร็วที่สุดก็เป็นจนกว่าจะได้รักกันครับเดือนมีนาแล้วก็เดือนกุมภามีหนังครับที่นาคติครับ
ครับ
ครับผมของผมก็จริงๆก็เดี๋ยวมีคอนนี้แล้วก็ปีหน้าจะมีโปรเจกต์วางวางวางไว้อยู่เป็นไงก็ขอพูดไปก่อนครับผม
ครับผมล่าสุดเลยเพิ่งบวงสรวงไปครับ Zomvivor ของดูมันดีเนาะใช่แล้วก็เจอกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
ซ้อมวิ่งไปเยอะยัง
เหนื่อยตัดสรุปตัดบทตายก่อนเลยเพราะเหนื่อย
<laughs> ไม่เอาแล้ว
เราจะไปคนแรก
อาจจะคนสอง
และที่การแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยที่รวมกับพวกที่เราที่รุ่นเก่าๆเป็นหนึ่งเป็นสองว่ามีปัญหาอะไร
อ๋อ คือใช่ครับที่เราบอก Maybe Our Last Day นะเราได้แบบรวบรวมเพื่อนในสังกัด
อ๋อใช่
ที่เราที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโตครับวันนี้เราได้ เขารวบรวมเขากลับมาอยู่ด้วยกันมาให้กำลังใจกันมาพบเจอกันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าจริงๆก็รักกันอยู่แล้ว
อืม ใช่ เหมือนเหมือนเพื่อนเก่ากลับมา reunion กันมากกว่าครับผม
เออก็แบบ อบอุ่นขึ้นครับผมก็ได้เจอบรรยากาศเดิมๆความทรงจำดีๆที่แบบเราเคยโตกันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆได้ประทับใจมัน
มีแต่ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ผมว่ามันตลอดโชว์เลยนะแล้วก็ผมว่าผมดูจาก dynamic ของโชว์แล้วมันค่อนข้างเหวี่ยงเหมือนกันนะเดี๋ยวจะมี part part สนุก part จริงจังเนาะ part เศร้า
ใช่ part เศร้า
part แบบ เต้นอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า dynamic มันจะเป็นไงแต่ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่คุ้มค่ามันแล้วก็
ครับ
sequence ก็ค่อนข้างเยอะมากด้วย
ใช่ครับ
เราก็เหมือนแบบว่าคอนเสิร์ตปีหน้าเนี่ยถ้าเรามีคอนเสิร์ตไปดูกันแบบคอนเสิร์ตแบบว่าใหญ่มาการตั้งไว้
เราเรา
โอ้โหเอาวันนี้ก่อนดีกว่าฮะ
เราตั้งชื่อไว้ว่า
Maybe
maybe our last day
Our last day
ถ้าเราถามคุณมีผลงานด้วยกันไหมมีเรื่อง
อุ้ยอันนี้
เฮ้ยอันนี้ก็ต้อง
ถ้าถ้าเล่นในบ้านใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรา
spoil ก็ได้นะที่จริงสังกัดเราปีหน้าก็มีมีวางไว้ครับอาจจะเป็นโปรเจกต์เป็นเป็นออนไลน์เป็น
อ๋อ
คือใครอยากดูรายการท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
คือ
spoil เล็กๆวางไว้เฉยๆ
วางทิ้งไว้อะนะ คิดคิดแล้วก็วางไว้
ว่าว่า
เออ
ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเอาไม่ใช่
ใช่ก็อาจจะเห็นพวกเรานะครับได้อยู่ด้วยกันในในมิติใหม่ๆที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อน
ครับ ครับ
มาที่
ไม่บอก <laughs> บอกไม่ได้
เกี่ยวกับพวกอะไรบ้างคะ
ครับผม
เกี่ยวกับพวกอะไรบ้างเป็นพวกที่
อ่าเป็นเป็นเป็นออนเป็นออนไลน์ครับอาจจะเป็นแบบท่องเที่ยว
น่าจะเป็น online content เนาะแต่ว่า
ออนไลน์ content
อะไรก็เป็นคอนเท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออนไลน์ content
นต์ใช่
รอดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่ายังคุยกันอยู่
พาออกกำลังกายเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวเหนื่อยจะตายคนแรกอยู่แล้วเลยนะ
ได้ครับได้ ก็ ดีดีแล้วครับผมก็โชค โชคดีโอ้ยไม่เคยเล่าที่ไหนเลยก็พอดี พอดีมีคนรู้จักครับป่วยครับก็เลยคุยกับแม่แล้วแม่ไม่ได้ตรวจโรคหลายนะปีละตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยก็เลยชวนแม่ไปตรวจครับผมแล้วก็เจอแบบ ค่าตับที่สูงกว่าปกติก็แล้วก็ไป จัดการนู่นนี่ก็เลยสรุปรู้ว่าเป็น มะเร็งตับแต่ว่าเป็นระยะเริ่มครับก็โชคดีที่เจอเร็วไม่แสดงอาการแล้วก็ ผ่าตัดเรียบร้อยครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบพักฟื้นแล้วก็เดี๋ยวรอไป recheck อีกทีไม่ไม่ต้องให้คีโมโชคดีคือแม่แม่กลัวคีโมแม่ไม่ได้กลัวเป็นมะเร็งแม่กลัวเป็นคีโมต้องทำคีโมโชคดีครับไม่ต้องทำคีโมครับตอนนี้ก็เดี๋ยวปีหน้ากลับไป recheck กับคุณหมออีกรอบหนึ่งว่าจะมีตกค้างไหม
อืม
แต่ระหว่างนี้ก็ปกติมากครับช่วงนี้แม่ติดเที่ยวมากครับชวนไปเที่ยวตลอด ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับแต่ก็อาจจะยังมีแบบเจ็บท้องเจ็บแผลอยู่บ้างอะไรเงี้ยพอดีเป็นมะเร็งตับแล้วร่วมกับเป็นโรคกระเพาะด้วยก็เลยแบบ
ไม่ได้ปวดท้องอะไร
ครับ
ร่างกาย
ใช่โชคดีมากแบบแค่แบบไปถามเฉยๆแล้วก็ไปตรวจแล้วก็เจอตอนนั้นเลยครับผมก็คือถ้าถ้าแบบใครศึกษามารู้ก็จะรู้ว่าแบบโรคพวกเนี้ยบางครั้งแบบกว่าจะรู้ตัวก็แบบถ้าถ้าแสดงอาการเนี่ยถือว่าหนักแล้วอันนี้คือโชคดีครับเป็นดวงที่ดีครับผมแต่โชคร้ายก็คือเพิ่งหยุดส่งประกันไปเมื่อต้นปีครับ <laughs> ก็รับจบครับผม
แล้วแล้วตอนนี้มีต้องมีแบบการดูแลแม่บ้าง ต้องระวังอะไร
อืม
ต้องอ่านการ
ก็จริงๆส่วนของอาหารหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตก็คุณหมอแนะนำอยู่แล้วทางทางเราก็ช่วยดูแลเรื่องแบบสภาพจิตใจอะไรครับก็ take care เขามากขึ้นแล้วก็เขาช่วงนี้ผมว่าดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าแม่ผมแบบผ่านเหตุการณ์อะไรเงี้ยทำให้เขาแบบอยากเที่ยวอยากใช้ชีวิต
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวคุยกันว่าเดี๋ยวอยากชวนไปเชียงใหม่อยากเขาอยากอยากไปเที่ยวจังหวัดที่เขาไม่เคยไปที่อยากไปอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าทุกคนมีแผนเที่ยวสิ้นปีกันแล้วเนี่ย
อยาก
ยังเลย
คิดไว้แต่ยังไม่มีแผนครับ
อยากไปไหนถ้าถ้าถ้าเราว่าง
ถ้าว่าจริงๆเหรอครับ
มีแผนเที่ยวที่ไหนเนี่ย
อืม ผมผมรู้สึกว่าผมอยากอยู่กรุงเทพก่อนปีใหม่เพราะว่าแบบถ้าไปไปเที่ยวอ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าคน
คนเยอะ
เยอะมากๆเนอะรอเขากลับกันก่อนแล้วเราค่อยตามไปทีหลังดีกว่า
ต่างประเทศอะไร
ครับอยากไปทะเลครับ
ส่วนของผมก็
ไม่อยากไปไม่อยากไป
ฮะ
ไม่อยากไป
<laughs>
ขอที่ไปไป
ครับผม
แม่
อ่ะ
จี้สักจุด
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยช่วยฝากอวยพรปีใหม่ด้วยนะให้กับแฟนนะ
โอเค
ได้คร
ทีละท่านนะน้องมินเริ่มก่อนได้ลูกเริ่มก่อนนะ
ครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมปีนี้เนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับแล้วก็ช่วงสิ้นปีเดินทางไปไหนมาไหนก็ take care ดูแลสุขภาพดูแลจิตใจอย่าโมโหอย่าใจร้อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆไปนะปีนี้ใครหยุดถึงวันที่สองก็ เสียใจด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีนะครับผมอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีนี้แล้วปีหน้าเริ่มต้นด้วยกันใหม่นะครับผม
ครับสำคัญมากเลยครับผมช่วงเทศกาลนะครับระวังอุบัติเหตุนะครับผมดื่มไม่ขับนะครับผมจอดนะครับถ้าง่วงนะครับขับนานๆนะครับทางไกลๆพักผ่อนครับผมพักผ่อนเพียงพอ นะครับดูแลสุขภาพมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะ